เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่ากระเป๋าไดโนเสาร์นะครับ ไม่ใช่ละก็โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Jurassic World นะครับผม นี่ก็ยังไม่จบอ่ะมาจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Tempus Triad นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้มันเป็นแค่ตัวทดลองอะนะข้อมูลที่ผมรู้มาเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะฮะผมรู้แค่ว่ามันเป็นเกมสยองขวัญที่มีไดโนเสาร์ออกมาล่าเรานั่นเองนะครับก็มาดูกันครับว่าเกมไดโนเสาร์เนี่ยมันจะน่ากลัวกว่าเกมผีไหมครับก็ let's go กันเลยไม่ให้เสียเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ let's go You are the scientist in a select military base โอเคภาษาอังกฤษไม่แข็งข้ามเลยน้อง คือผมจะสรุปให้ละกันนะครับคุณผู้ชมข้อความที่มันขึ้นเมื่อกี้เนี่ยนะคือเราเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ทดลองลับๆให้กับกองทัพนั่นเองนะฮะและสิ่งที่เรากำลังทดลองนะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นเครื่องคุมเวลาครับคือมันสามารถเอาของที่สูญพันธุ์ไปแล้วในอดีตเนี่ยกลับมาในปัจจุบันได้นั่นเองนะครับและทางกองทัพเนี่ยเหมือนว่าเขาจะใช้เครื่องนี้เป็นอาวุธนะครับแต่เราเนี่ยจะทำการย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยคนสำคัญของเรานั่นเองก็คือประมาณว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ของห้องทดลองลับอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้รถเราเหรอ รุ่นอะไรอ่ะโอ้โหเบนซ์ซะด้วยสมแล้วกับเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องทดลองลับนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมดีจริงหรือเปล่านะฮะ ปึ๊บ โอเคเหมือนว่าเกมนี้จะเป็นเกมดีจริงนะครับทุกคนเพราะว่าเห็นเท้าตัวเองนะครับแล้วก็มีเงาแบบสวยงามมากนะครับคุณผู้ชม เราควรไปทางไหนวะถ้าจากเซนส์นักวิจารณ์เกมผีของผมแล้วเนี่ยผมว่าเราต้องไปข้างหน้าครับทุกคน <laughs> เราต้องเดินไปข้างหน้าแน่นอน for sure อันนั้นมีรถทหารด้วยนะครับ อุ๊ย cutscene เหรอ ฉันต้องไปที่ใต้ดินแล้วก็โอเคมันบอกว่าอีกครั้งหนึ่งก็จะเสร็จก็คือไปทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับไปหาลูกสาวนะฮะ จะได้กลับไหมเดี๋ยวดูกัน <laughs> จะได้กลับไหมเดี๋ยวดูกันครับ โอเค โหบรรยากาศถือว่าทำได้ดีอยู่นะเนี่ย ก็คือถ้ามีไดโนเสาร์ทีเล็กมานี่กูตายแน่นอนครับ มันมีทางไปทางซ้ายกับทางขวาครับผู้ชมผมว่าเราไปทางซ้ายดีกว่าครับขวาร้ายซ้ายดีไง เชื่อคำไทยชิปวิ่งถูกต้อง อันนี้เป็นที่ยกนะครับไม่มีอะไร อุ้ยข้างหน้าหรือเปล่า ข้างหน้าหรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่นะครับ <laughs> เหมือนซ้ายจะไม่ดีนะคุณผู้ชมเกมนี้ให้ตายโอเคงั้นก็ทางซ้ายไม่ใช่ก็ต้องไปทางขวาครับคุณผู้ชม อันนี้ก็มีรถ ทหารครับขึ้นได้ไหมไม่ได้ ห้องนี้หรือเปล่าครับพี่ เหมือนว่าจะไม่ใช่นะครับทุกคน อันนี้หรือว่าทางนี้ Danger do not enter จริงด้วยมันบอกว่าให้ไป เรียกทหารนะครับเพื่อมาขยับรถให้เราโอเค เราต้องไปเรียกตรงไหนอะผมว่าน่าจะต้องไปตรงนู้นนะ อันนี้คืออะไรเอ้าอันนี้ทหารไม่อยู่เลย หรือว่าทหารไม่โดนไดโนเสาร์แดกไปแล้ววะ ผมว่าทางนี้แหละมันไม่ทางซ้ายก็ทางขวาทางซ้ายมันตันไปแล้วต้องไปทางขวานี่แหละอุ๊ย มันบอกว่าให้กลับไปที่เดิมครับให้กลับไปที่มันมีรถขวางเมื่อกี้นี้ครับทุกคนโอเคยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่ ยังไม่เจอทหารสักคนด้วยทำไมรถมันขยับได้วะเนี่ย กูโดนเกรียน โอเคนี่ไงทางนี้จริงด้วยครับทุกคน โอ้โห กูตายแน่นะครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ต้องเงียบสักครู่หนึ่งนะฮะผมว่า โอเคมันให้เราเดินตามแสงไปนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะได้เลยนะทุกคนนะถือว่า เป็นเกมผีที่เอาเรื่องเลยไม่ใช่เกมผีดิเป็นไดโนเสาร์ที่เอาเรื่องนะครับ มันแปลกๆวะ โอเคอุ้ยมีลิฟต์ด้วย เอาละ กดลิฟต์ โอเค เรียบร้อย เดม อุ้ย เราอุ้ยอ๋อเราใส่ชุดทดลองอยู่เว้ยทุกคนใช่ป่ะชุดกาวสีขาวนะครับ คือระหว่างลงลิฟต์มันไม่มีอะไรทำไงสังเกตทำไมต้องใส่รองเท้าสีน้ำเงินวะ <laughs> โอเคโอ้โหพี่น้อง ห้องแลบมึงจะเป็นแบบนี้ทุกอันไม่ได้นะเว้ยกูถามจริงทำไมห้องแลบมึงไม่ติดไฟให้มากกว่านี้ปะ งบหมดอ่ะ โอเคตอนนี้ขนเริ่มลุกขึ้นมานะฮะ ทุกคนอยู่ไหนอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้แบบไม่สนไม่แบบไม่เป็นไรหรอกตอนนี้อะไรประมาณนั้นครับ just get it done ก็แค่ทำให้มันจบ โอเค ทุกคนไปไหนกันหมดครับเป็นผมกลับบ้านแล้วนะทุกคนนะโอ้ยผมว่าห้องนี้ป่าวะห้องทดลอง ใช่ดิแล้วทดลองกับอะไรครับไม่เห็นมีอะไรให้ทดลองเลย อาจจะต้องเดินสำรวจอุ้ย เบนเทนเหรอ เก็บไอ้แคปซูลมาแล้วก็ไปที่รถเหรอโอเค ไปที่เครื่องดิ โอ้ยนี่ไงเครื่องนี้ ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ แล้วมันก็จะได้จบ เฮ้ยทดลองกับตัวเองเหรอ What the fuck Oh my god ผมว่าหรือว่าแม่งหลอนไปเองวะ จริงๆมันไม่มีไดโนเสาร์หรอกครับแค่หลอนไปเองอะแบบทดลองยาใส่ตัวเองอะไรเงี้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันอะ ลุกขึ้นมาแบบหล่อๆโอเคแล้วทำไมมึงมีเสียงล่ะ ปวดหัวเหรอ มันเสร็จไหมอ่ะมันได้ผลไหม เอาแล้วครับ คือทดลองยาใส่ตัวเองแล้วก็ปวดหัว แล้วกูต้องไปไหน เอ้า เกิดอะไรขึ้น ภาษาอังกฤษกูไม่ค่อยแข็งไง ไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนโอ้โห กูบอกเลยนะครับขากลับเนี่ยกูตายนะครับกูมาแล้วกูไม่ตายขากลับกูตายแน่นอนไอ้น้อง ลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ครับลิฟต์อยู่ข้างหน้าครับกูจำได้ครับพี่น้อง มันไม่ให้กูกลับฟรีๆหรอกครับแม่งมีไฟแดงด้วยขามามันเหมือนมันจะไม่มีหรือเปล่าครับ อุ้ย โอ้ย กลับครับขึ้นครับ โอเคเหมือนว่าจะ ปกตินะครับนึกว่าจะมีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็ เราใส่พระปะวะเฮ้ยพระคุ้มครองจากไดโนเสาร์ไม่ได้หรอก โอเคไอ้บรรยากาศตอนมาเนี่ยมันไม่เท่าไหร่แต่บรรยากาศตอนออกนี่เลยครับ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอเค โทษทีนะทุกคนผมอาจจะแปลไม่ได้เก่งมากนะครับพอดีภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งนะครับ ต้องรีบวิ่งไหม ผมว่าแม่งเจอแน่นอน อุ๊ย อะไรวะ โอ้ยมาเป็นเบิ่มๆเลยครับ Holy fucking shit this is a dinosaur โอ้โหเพลง Jurassic World ขึ้นดิ โอ้โหแม่งมาเบิ่มๆเลยพี่น้อง ผมว่าแม่งทดลองยาใส่ตัวเองแล้วมันหลอนปะวะทุกคนจริงๆไดโนเสาร์มันอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะ เขาอาจจะอ๋อเขาบอกว่าอยู่บนเฮลิคอปเตอร์อะไรสักอย่างนะครับคือเราต้องไปหาเฮลิคอปเตอร์อะไรประมาณนั้นแหละ ผมว่าไปทางซ้ายว่ะ โอเคผมว่าไปทางนี้ถูกละ อุ้ย โอ้ย cutscene อะไรอะ เสียงยิง แม่งยิงกันแน่นอนเสียงปืน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้าวแล้วเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วไอ้น้องโอ้โหเฮลิคอปเตอร์สไลด์ไปเลย อะไรกันวะเนี่ย อ้าว แล้วไงต่อ สลัน ก็คือต้องไปข้างหน้าใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย คิง มึงจะเดินไปดีเหรอวะ แต่แม่งเกมไม่ให้เดินแน่นอนนะครับเสียงกูหลงเลย โอ้โหอะไรครับ อุ้ย cutscene โอเค อ้าวเฮ้ยมึงเพิ่งไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอพี่ไม่แล้ว อ้าวพังเฉยอ้าว เรียบร้อยเลย โอ้โหไม่รอด โอเค ใครก็ได้บอกฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์โอเค เฮลิคอปเตอร์ไปฝั่งนี้ครับก็ต้องไปฝั่งนี้แหละมั้ง โอ้ shit ไม่นะไม่นะไม่นะ bro อุ๊ย ตกใจโอ้โหแค่นี้มึงก็เอาเลยอะไรอะ โอ้โหทาง <laughs> โอ้ my god เราต้องคานเข้าไป โอ้โหกูตายแน่ครับถ้ามึงแบบมีไดโนเสาร์มาข้างหน้านี้ นาน กูว่าแล้วกูว่าแล้วอย่านะออกอุโมงค์ไปกูโดนแน่ ฮึบ โอ้ไม่มีอะไรครับทุกคน ไปกันต่อเอาละครับซ้ายหรือขวาซ้ายแล้วกันเฮลิคอปเตอร์ไปทางซ้ายนะครับ โอ้ย เกม อุ้ย โอ้ย โอ้โหแม่งไม่ใช่ทางนี้ด้วยแม่งต้องไปอีกทางหนึ่งเอาอะไรครับ ขอร้องละเพื่อนอย่านะ รวมให้ตรงไปวะเนี่ย ไม่หรอกมั้งโอเคไม่ใช่ครับต้องไปทางนี้ ไหวชิวคิงไหวชิวแค่ เกมไดโนเสาร์เฮ้ยอย่าหายใจดังดิ โอเคข้ามไม้ โอ้โห คือเราจะต้องหาทางหลบจากไอ้ตัวนี้ไปครับทุกคนคือเหมือนเราจะต้องแอบเข้าไปไหมครับทุกคนโอ้โหแล้วแม่งมี raptor กี่ตัวเนี่ย เฮ้ยผมว่า ถ้าเราคลานไปอย่างนี้น่าจะได้อยู่ป่าวะ มันไม่เห็นหรอกครับมันโง่ ใช่ไหมเพื่อน เป็นกูกูก็ไม่เห็นน่ะ โอเค เหมือนจะรอดหรือเปล่า รอดนะครับมึงไม่เห็นกูได้ยังไงวะเนี่ยอุ้ย เอา ไปทางไหนเราต้องไปทางไหนวะ โอ้โหโอเคครับน่าจะได้อยู่ ให้เราไปทางไหนวะนี่ โอเค ไม่รู้อะไปก่อนแล้วกัน ผมว่าน่าจะให้ไปข้างหลังนู่นว่ะ เออใจเย็นนะบลู อุ้ย อุ้ย อย่าเด้ออุ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เพื่อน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 เฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงมึงให้กูไปทางไหนครับสลันเอ้ยเพื่อนฮัลโหล โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเจอทางเจอทางโอ้โหแม่งฉกกูไปแล้วทีนึง โอ้ตามไม่ได้หรอกไอ้น้อง <laughs> อะไรอ่ะมันคืออะไรกันวะน่ะอะไรอ่ะทุกคนโอ้ย มึงให้กูไปไหนเนี่ยไปเอาเฮลิคอปเตอร์ คืออะไรกันวะครับ โอเคผมว่าตรงไปเว้ย โอ้ย กูโดนอีกแน่นอนไอตัวที่มันร้องผัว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 อุ้ยโอ้ยไอ้ทหารมึงเลิกยิงดิ กูตกใจจริง โอ้โหแล้วแม่งโดนแดกไปแล้วครับเพื่อน โดนแดกแม่งโดนแดกจริงมันโดนแดกจริงมันโดนแดกมันโดนแดกทุกคน โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อโอเคเราต้องผ่าน คอนเทนเนอร์ไปครับแล้วก็ไปเจอเฮลิคอปเตอร์ครับทุกคน โอเคแล้วกูต้องไปทางไหนครับ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แน่นอนครับตัวใหญ่แน่นอนทางนี้หรือเปล่าครับจาน อุ้ยเหมือนจะใช่ครับทุกคน ชิว อุ้ย โอ้ มึงล่วงมาได้ยังไงนี่ ชิวก็แย่ละ โอเค ไปกันต่อ Find the way to get past หาทางผ่านคอนเทนเนอร์ไป โอเคครับอุ๊ย กดเลยมือบอลด้วยไง อะไรวะ เปิดเครื่องทำไมอ่ะ คือเราต้องอ๋อนี่เหรอเราต้องคานไปตรงนี้โอเคเฮ้ย เหมือนจะเจอ โอเคยังไม่มีอะไรนะครับ โอ้ ลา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  วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า อะไรอ่ะ Don't stop looking อย่าหยุดมองกูว่านะครับ <laughs> วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอกวางตัวหนึ่งหล่นลงมาจากคอนเทนเนอร์มันหล่นมาได้ไงตามฟิสิกส์แล้วมันควรที่จะเป็นไปไม่ได้ โอ้ยเหมือนจะชิลอยู่มั้ง โอ้ โอ้แม่งมาเป็นตัวเบิ่มๆเลยนะคือลื่นนะคือเราต้อง คือเมื่อกี้นี้มันบอกว่าห้ามหยุดมองมันนะครับทุกคน มันต้องมองมันไว้โอ้โห ฮึบ ฮึบ โอเค red light green light แน่แน่ red light green light red light green light อู้หูอ้าว Red light green light มันใช่เรื่องไหมเนี่ยคิงเอ้ยก็คือผมว่ามันน่าจะง่ายๆครับแค่ไม่ต้องมองมันแค่นั้นแหละโอ้ชิวๆเลยเกม ขอยากกว่านี้หน่อยครับพี่ โอเคโอ้ยเชี่ยมึงอยู่นี่เหรอ โอเคกูนึกว่ามึงจะไปเกิดใหม่ให้กูเล่นใหม่นะครับ คือกูต้องไปไหนครับพี่ เราต้องไปข้างหลังนะครับ Turn on the switch เราต้องไปเปิดสวิตช์เพื่อเปิดประตูเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย โอ้ยอย่าเด้อไอ้ นี่เหรอสวิตช์ เฮ้ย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  ใจเย็นพี่ชายใหญ่พี่ชายของผม โอเคครับเราต้องจ้องมันแค่ไกลๆหน่อยเราค่อยวิ่งได้ครับ คือเราจะต้องไปหาสวิตช์ตอนนี้ ฮึบฮึบโอ้ยประตูอยู่นี่ปะ โอ้โหชิบหายครับ ชิบหาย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 อุ้ยแล้วเราวิ่งถอยหลังได้ด้วยไงกูเทพ เอาเลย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 อย่าอย่าน้อง อย่าอย่าอย่า อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ เฮ้ยดูตรงนี้วะทุกคนใช่ปะ ตรงนี้เปล่าเฮ้ยนี่ไงตรงนี้ปะ กดครับพี่ ผมว่าเดี๋ยวต้องพามันอ้อมก่อน ต้องพามันอ้อมก่อน ฮึบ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  ฮึบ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 เฮ้ยมันไม่อ้อมมา โอเคใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับฟู่ใจเย็นนะครับฟู่มองอยู่มองอยู่มองอยู่ มองอยู่มองอยู่เฮ้ยมองอยู่เฮ้ย กดดิคิงกดโอเค เปิดแล้วครับ แล้วไหนประตู กูถามแค่นี้เพราะว่าประตูอยู่ฝั่งข้างหน้านู้นด้วยทุกคน อย่าอย่าอย่าฮึบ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 ไม่ได้กินไอ้น้องอย่า โอเค วิ่งถอยหลัง moonwalk ไมเคิลแจ็คสันเฮ้ยฮึบไม่ได้กินกูหรอก โอเค เฮ้ยประตูอยู่ไหนล่ะครับ โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเจอทุกคน แป๊บหนึ่ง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  ใช่ไหมวะ โอ้ยประตูอยู่ไหนวะน้อง มันเป็นทางตันปะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะเจอประตู แป๊บนึง โกโกวาโกชื่อเพียนสึมิดะ อย่านะครับ โอ้โอเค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 ผมว่า อุ้ย เชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วคิงเอ้ยเจอประตูแล้วทุกคนเอ้ยไม่ได้กินกูไอ้โกโกวาโกสื่อเพียนสึมิดะไม่ได้กินกูหรอก ไอ้สควิดเกมแป๊บนึงไปแล้วครับ รอดนะ เฮ้ยกูรอดยังเนี่ย รอดแล้วไหม รอดแล้วแหละมันตามมาไม่ได้หรอกเว้ยมึงพังมาไม่ได้หรอกโง่ ตรงไปครับ โอเควัด ให้เราไปไหน เฮ้ย โอ้โห แม่งสไปโนซอรัสซื่อกูวิ่งเลยครับกูไม่สนอะไรแล้วครับทั้งนั้นแหละตอนนี้นะกูจะโดนสไปโนล่อแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอเคได้ยินเสียงแสดงว่าใช่ คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ The helicopter should be around มันบอกว่าเฮลิคอปเตอร์น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ วิ่งโอ้โห Holy fucking shit search the helicopter หาเฮลิคอปเตอร์ครับโอ้โหแล้วมันแหลกจังอะน้อง โอ้ย Holy fucking shit Jesus Christ dinosaur โอเค ลาลาเราต้องร้องเพลงทำเพลงเพื่อไม่กลัวนะครับทุกคน เฮ้ยอะไรอะ หินเหรอ หินมันใหญ่แท้ไอ้ มันไปทางไหนวะเนี่ย มืดอีกแล้วครับ โอ้ยโอ้ย เดินมาให้มันร้องพอดีเนี่ย เฮ้ย กูต้องไปทางไหน โอ้ยโอ้ยโอเค ถ้ามันมีแมงเม่าแสดงว่าใช่ครับ แมงเม่าบินเข้ากองไฟใช่ไหมผมคิดว่า เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรข้างหน้า เฮลิคอปเตอร์เหรอ ใช่ไหมเอ้ย ชัวร์ครับ ชัวร์ ชัดดิเฮลิคอปเตอร์ของจริงด้วยนะครับ แต่แม่ง อันนี้อะไร อ๋อ ยา โอ้โห เฮ้ย นั่นคนหรือเปล่าน่ะ ทำไมมันเกิดแบบนี้ ทำไมเกิดอะไรขึ้น โถ่เอ้ย Did the place back to time this is search creature คืออะไรวะ ทุกคนผมอ่านไม่ออก เดี๋ยวผมแปลไว้ให้แล้วกันนะครับ ฉันเหลือแค่แคปซูล ฉันต้องแบบแก้ไขเรื่องนี้เหรอ โอ้โห มึงคนเดียวอย่าแก้เลยครับ มึงไปเรียกใครก็ได้มาช่วยเถอะเพื่อน โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห <laughs> โอ้โห บลู โอ้โห ของแท้ เรียบร้อยครับ ตายแน่นอนครับ บอกเลยว่า ทีเล็กแม่งแดกแน่นอน ก็ถามว่าน่ากลัวไหม ไปเล่นเกมผีเลยครับ